Ricky Ricky, Mafia. Hon är farlig, helt olaglig, en riktig gal.
I love you for infinity.
นี่คือสิ่งที่ทุกคนเคยทำตอนเด็ก ๆ
เฮ้ยแพงอะไรขนาดนี้เนี่ย นั่นก็แพงอันนี้ก็แพง ตังก็ไม่เคยจะมี เฮ้ยน่าเบื่อ
สวัสดีค่ะตายฮะจี
สลาม
สลามสลาม
สลามแซง อะไรฮะจะไปสลามมาจะกระเฮ
มึงรหัส Wi-Fi มึงอะไรอ่ะขอยืมใช้หน่อยสิ
อ๋อ Wi-Fi กูเหรอ
อืมของมึงอ่ะ
กอไก่สระอูสระแอออ่างบอใบไม้ชอช้างออ่างบอใบไม้มอม้าสระเอแล้วก็งองู
อืมมีแค่นี้ใช่ไหม
โอเค ได้ละ โอ้ยสัญญาเน็ตไม่ดีเลยไปใช้ของอื่นดีกว่า
เธอได้กับฉันมันก็มากพอแล้ว แค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้ว ถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย
ทั้งหมดห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ เงินเงินหนูนะคะ เอ๊ะหนูต้องเอาสลิปไหมคะหรือยังไง รอก็ได้ค่ะ อีเด็กนี่เกะกะจังเลย ว้ายเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ได้ โอ้ยกูไปได้เลยไหมเนี่ย เอ๊ะต้องทำไงคะงง เออคือหนูต้องเอาสลิปไหมคะหรือยังไง ไม่ยืนขวางทางอะไรตรงนี้เด็กเนี่ย หนูไปดีกว่าค่ะ น้องคะ สลิปค่ะ ไม่บอกพรุ่งนี้ไปเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะ